เขาสากโคตรหล่อเลยอ่ะ อีสากคือหล่อแถวผู้นี่นะ อีสากคือหล่อแถวผู้นี่นะ
เขาสวย
คนโลอยู่คนหล่นอยู่
เขาสวยเขาไม่ได้หล่อ
มันหล่อเอาบักเขาเจ้า ลบไปอีลบไปอีสวยลบไปเมียเบิ่งมันดูนี่นะ เออ อะไร หนูมานะครับ เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าสากตัดอะไรไปบ้างนะครับทุกคนมึงเด้อมึงเด้อมึงมันสิผิดกันอีกบ่เด้ออ่ะ อะไร โอ้ยกูบ่ได้รีวิวเดี๋ยวมันนี่ว่าอีสานตัดหยังคือเรา ความที่ว่าเขาสวยก็ตัดขนแล้วมันน่ารักเนาะก็เลยพาเขาสากไปตัดขนด้วยทุกคนแล้วดูสิเขาสากมันตะมุตะมีมากเลยแล้วก็ข้าวเหนียวโอ้ยมันน่ารักเดี๋ยวเราจะรีวิวน้องข้าวสากน้องข้าวเหนียวนะแบบเต็ม steam เลยนี่นี่นี่โอ้ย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 มันน่ารักมากเลยดูแม่มันมารับแม่มันมารับแม่มันมารับ คือข้าวสากอะทุกคนจำได้ไหมว่าแบบตอนที่ข้าวสากเขาเป็น baby ใช่ปะคือขนของเขาอะมันเป็นสีเทาใช่ไหมครับตอนนี้พาไปตัดขนนะยาย ขนอีสากกลายเป็นสีเทา กลมคูรูคูรูเลยตอนนี้นะ กลมคูรูเลย
เปล่าเด้อ ใช้เสียงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เสีย กยุเท้าเสีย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 กยุเท้า
ให้ยายตรวจสอบก่อนเดี๋ยว ให้ยายตรวจสอบ
กลมคูรู เจ็บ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 สากกลมคูรูเลยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเขาสากหลังจากตัดขนดูนี่ขนมันกลายเป็นสีเทาด้วยขนมันกลายเป็นสีเทาด้วยเอามาเข้าก่อนเข้าก่อนไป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  นี่ ไปตัดขนมา ข้าสาวลงมาก่อนข้าสาวลงมาก่อนข้าสาวลงมาก่อนใจเย็นๆลงมาเบิดแล้ว ข้าวเหนียวคุณรูเลยบ่
เป็นเด็กทารก
ข้าวเหนียวคูลู่เลยข้าวเหนียวเปเดตาโลเลย ข้าวสากมาแล้วดูข้าวสากข้าวสากเมืองสีขนมัน สีบอสีขนมัน
อันนี้เอามาจากไหน
แฟนขับส่งมาให้เดี๋ยวเบิ่งสีขนมันเบิ่งสีขนอีสากสีขนหนูงามบ่สีขนหนูงามบ่
เป็นขับตรงมา
ข้าวสากตอนเด็กๆข้าวสากมันเป็นสีเทาใช่ปะแต่พอมันโตขึ้นอ่ะทุกคนพอมันโตขึ้นอ่ะ สีมันดำเพราะว่าขนด้านนอกมันดำแต่เนี้ยพอเราเล็มขนด้านนอกออกมันก็เลยเหลือข้างในมันเป็นสีเทาเห็นปะ
A few moments later.
ทุกคนจำได้ว่าตอนที่เด็กๆเดี๋ยวก่อนมึงอิจฉาอุ้ย อิจฉาเขางามบ่ อิจฉาเขางามบ่ฮะ
ตูดเห็นบ่น่ะรู้ตูดโอ้ยเขาเก็บก้นในสวยมาก
มันเบาหยังกับบลูน่ะ แม่ มันเบาหยังกับบลูอีสวยน่ะไม่อิจฉาเขางามคือทุกคนจำได้ป่ะว่าตอนที่เขาสากมันเป็นเบบีอ่ะมันเป็นสีเทาใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นรูปไปดูนะ ปิ้งเอ้ยนี่คือรูปได้เลยรูปนะแล้วก็ พอเขาโตมาใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยขนมันเข้มขึ้นแต่มันยังมีความเทาอยู่นะแต่มันเข้มขึ้นทุกคนบอกว่าทำไมโตมาไม่เทาเลยแล้ววันนี้เราพาไปตัดขนนะฮะช่างบอกว่าเหมือนขนตอนเด็กๆเขาผัดออกไม่หมดแล้วด้านนอกอ่ะมันเป็นเทาเข้มเพราะว่าขนมันเกิดนานแล้วแล้วเราก็เลยไปตัดมันก็กลายเป็นสีเทาแบบนี้แล้วทุกคนดูสิมันเป็นสีเทาเบนี้เลยดูสิมันกลมกูรูเลยอีสากเขาสากโคตรหล่อเลยอ่ะ อีสากคือหล่อแถวพวกนี้นะ อีสากคือรอเดี๋ยวพวกนี้นะ
เขาสวย
คนโลอยู่คนหล่นอยู่
เขาสวยเขาไม่ได้หล่อ
มันรอเอามาเขาเจ้า ลบไป อีลบไปอีสวยลบไป ลบไปลบไปสูมานั่งเหลียวเบื้องหน้ากันให้หยังลบไปก่อนเมียเบิ้งมันดูนี่นะ เออ อะไร ก็น้องสวยไงไออีสากได้นี่นะอีสากได้นี่นะ
จำไม่ได้ไง
มันเถียงอิหยังกันกินเปลี่ยนบ่แต่กลิ่นชมพูหอมมากเลยนะ เดี๋ยวขอรีวิวกันนะมางั้นหนูมานั่งข้างนี้หนูมานั่งข้างนี้ เอ้ยโอ้ย หวงเหรอไม่เอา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 ไม่กัดไม่กัดรัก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 ทั้งคู่รักทั้งคู่กูบ่ได้ทายหรอก แยก ไม่เอาสวยสวยไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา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  รักสวยรักสวยรักสวย แม่งนี่กูบ่ได้ทายหรอกคลิปนี้สูสิจะทะเลาะกันทำไม นี่ก็สากไงก็เหมือนลูกหนูไงหนูหรือว่าอีสากมันไม่พอใจหนูใช่ปะ หนูแค่คิดถึงสากหนูแค่มานั่งมองนะมันไปนั่งเบื้องหน้าเขาอีสากกับบ่พอใจไหมเลี้ยวเบื้องหน้ากันคูรูอยู่อีสากกับบ่พอใจสวยเขาสวยรีวิวไปแล้วไง อีหยังของสวยนี่ก็สวยรีวิวไปแล้วไงลูกเมื่อวานนี้สวยอุ้ยสูมันแย่งความรักกัน เสาหอดแรงสาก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 มานี่สากมานี่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าสากตัดอะไรไปบ้างนะครับทุกคนมึงเด้อมึงเด้อมึงมันสีผิดกันอีกบ่เด้ออ่ะ อะไร ไม่เถียงกันสากสากไม่เถียงสวย โอ้ย โอ้ยอีสาก อีสากนายจะงุนงิดตัดขนมาเบิดมือหนูไม่เอาสากเท่นี่เขาสากไอ้ลูก หนูเป็นอะไร อ่ะนั่ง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 อ่ะเราจะพูดก่อนอีสวยไปอีสวยไปละอ่ะนั่ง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 สากนั่งลง โอ้ยกูบ่ได้รีวิวดอกมันนี่ว่าอีสากตัดหยังคือเรา โอ้ย คิ้วกูสวยคิ้วกูเบาด้วย คือเขาสากนะทุกคนเรามีการเก็บทรงหน้า ก็เก็บเลยแล้วก็เรามีการเก็บทรงหน้านะครับก็คือ เรามีการเก็บทรง เรา โอ๊ย พอสนใจเก่งแล้วเก็บทรงหน้าข้าวสากคือเก็บทรงข้างๆนะครับเก็บทรงข้างๆแล้วก็มีเก็บหูนะครับผมแล้วก็ทรงข้างหน้าตรงนี้ตัดหมดเลยคือเราแจ้งว่าตัดทรงกลมเราแจ้งว่าตัด โอ้ยซุปไปไกลๆด้วยกูถ่ายคลิปอยู่นี่ห้าขวมันนี่ โอ้ยออกไปไกลๆกูซีรีส์ ออกไป ซุปฮานี่ แม่งนี่สุไห่สิ้นลูกกูดูซ่องลูกกู <laughs> แม่ดิแย่งแต่สิ้นอ่ะ <laughs> เราตัดเป็นทรงกลมก็คือเก็บทรงทั้งหมดนะฮะให้มันคุหลูคือขนที่มันเกิดมาหรือขนที่มันยาวเกินไปแล้วก็ให้ตัดออกนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปเล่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 น แล้วก็ตรงขาเนี่ยเห็นไหมเราเก็บหมดเลยเราเก็บแบบละเอียดหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตรงท้องเห็นปะท้องเธอเนี่ยเก็บหมดท้องก็คุหลูเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ขนที่น้องตอนเกิดอ่ะขนเทาๆอ่ะมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นสีปะอันนี้ให้ดูทรงดากนะครับทุกคนเรากำชับที่ช่างเขาไปว่าขอดากเนี่ยแบบว่าทรงคุหลูคุหลูนะฮะดูสิมันก็จะเป็นคุหลูคุหลูแบบนี้นะฮะทุกคนดูหาง ดูหางนี่มันก็จะเป็นคุหลูคุหลูแบบนี้นะฮะเวลาขี้มันก็จะไม่ติดดากโอ๊ย โอ๊ย ออกไป ออกไป สู้ไปหยอกกันไกลๆสู้สิมาหยอกแมงมาใส่กล่องหาที่แตกจะออกไปด้วย นั่นแหละครับทุกคนก็
นั่นแหละครับทุกคนก็
สิริรวมเบ็ดเสร็จนะครับในการตัดอาบน้ำนะมีการอาบน้ำแล้วก็ตัดขนนะครับทุกคนก็ มูลค่าในการอาบน้ำตัดขน1ตัวนะครับทุกคนก็คือ 1,000 บาทนะฮะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเสริมสวยข้าวสากไปทั้งหมด3ชั่วโมงนะ3ชั่วโมงนั่นเนี่ยทุกคนก็จะสวยแบบนี้นะครับขนมันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับน่ารักมากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ยสูหยอกกันฮะที่แตกไปไกลๆออกไปออกไปจากหลังกล้องกูออกไปจากหลังกล้องกู นี่เรื่องแบบเหนียวแน่คือแบบเหนียวนี่ป่ะบางเหนียวก็ตัดคืออีสากแหละตัดก้อนความนายมันกับคูรูอาบน้ำในข้าวเดียวนะมันสีกระสุนกระโปกเห็นบ่นี่โซ่โซ่กระโปกนี่แดงแดงดำดำเมื่อเรานี่มึงขาหนามัน มึงดากมัน นี่เห็นบ่นี่ดากมันนี่นี่เห็นบ่นี่มันก็สีคูรูจังสีหางมันนี่เห็นบ่นี่อีสวยนี่ก็ตัดมาแล้วนี่เห็นบ่นี่คูรูนี่เห็นบ่นี่นี่คูรูนี่คูรูนี่นี่มันก็สิเป็นกลมๆแบบนี้อีสวยนี่เห็นบ่นี่เอา มึงบอกเอามาเขากล้องในคิ้วมึงแล้วมาเขากล้องมานั่ง มานั่ง เอานั่งเขากล้อง มาเขาเจ้านี่ตัดมาแต่โดนมาเขาเจ้าพระได้อาบเพราะมันเต็มรถอะนะแล้วขนไปบ่ได้ มึงกับมันรอกระมูแล้วมึงเป็นจ่าฝูงโอเคไปเขากล้องเราเด้อ มีซีนเราเด้อในช่องวุ่นวายสตอรี่นี่ โอเคไป โอ้อย่างแต่บ่มีบท ไปแล้ว ตื่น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 อยากจะได้โทรศัพท์ไอโฟนก็นั่นก็มีพิเศษไล่พักเธอโทนฝันดีฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักจังเลย